คนมีความสุขส่งเสียงหน่อยได้ไหม
เทศกาลดนตรีต่างจากคอนเสิร์ตจังใด <laughs> ศิลปินยังคัก ปืดเวทีเยอะหลาย <laughs> ดนตรีก็หลากหลาย นี่ร้านอาหารก็เยอะโพด พาดอากาศก็ดี เฮ้ยผู้คนก็งาม ปาดอีโทบักโม่บักแตงแฟชั่นก็แซบ ปาดปาดจุดไทยรูปเต็มคาราเบล ปืดของขายเยอะ เฉียงเหนือเฟสมีครบจังสี่แล้วเจ้าสิบ่มาได้จังใดล่ะ <laughs>